สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ศาสตร์จะมาทำนายดวง ทั่วไปดวงรายเดือนของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ ซึ่งชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับการทำนายดวงนี้นะคะ ท่านใดที่จะดูเป็นแบบราศีก็ได้ บางท่านบอกว่าดูลัคนาแล้ว แม่นกว่าแม่นยำกว่า โอเค ดูลัคนาได้นะคะ ก็จะวางลิ้งค์หาลัคนาเกิดไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ ด้านล่างคลิปนะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้สาก็จะดูในส่วนของเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภให้นิดหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สาก็จะทำคลิปอีกนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ เนื่องจากสาติดภารกิจติดงานค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่มีเวลาทำคลิปให้ก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามา ดูแล้วก็มาชมมาติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะ เราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การทำนายดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ดูอย่างมีสติอย่างมงายนะคะ โอเค เดี๋ยวหยิบไพ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ 10 ใบนะคะ ชาวราศีมังกรนะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ ว้าว ได้ไพ่ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะคะ 1 ไม้เท้า คุณมีความลังเลอะไรเงี้ย 7 ไม้เท้านะคะ Seven of Wands Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ 3 เหรียญ 8 เหรียญ ว้าว 3 เหรียญ 8 เหรียญเข้ามา 2 ดาบนะคะ 9 เหรียญ เดือนนี้ 8 เหรียญ 9 เหรียญไม่ธรรมดานะคะ ได้ The Fool นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ Nine of Wands นะคะ ทำไมคะงานเยอะเหนื่อยเหรอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Page of Swords นะคะ ตัวคุณกำลัง เจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ หรือคิดจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าเหมือนมีปัญหาขึ้นมาแล้วคุณก็ เลยลังเล เกิดความลังเลใจ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ เรื่องอะไรนั้น คิดว่าเป็นเรื่องงาน นะคะ คุณมีความคิดที่จะเริ่มงานใหม่ หรือคนที่ตกงานคุณได้งาน แต่คุณคิดอยู่ว่าคุณจะไปทำดีไหม นะคะ หรือคนที่แบบคิดอยากจะเริ่มงานใหม่คุณคิดว่าเอ๊ะจะเริ่มดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องงานนะคะ บางทีเจ้านายอาจจะให้ไปทำอีกงานหนึ่งคุณอาจจะยังไม่เอ๊ะ น่าจะทำไหม คือเปลี่ยนงานบางทียังลังเลใจอยู่ในเรื่องของงานนะคะ แต่งานคุณอะแต่คุณเป็นคนที่สู้งานไม่ถอยนะ งานเล็กงานใหญ่งานไหนมาคุณสู้ได้หมด คุณเป็นคนเก่งไง คุณเลยสู้ไม่ถอย เขาก็เลย เหมือนว่างานนี้คุณทำได้ดีแล้ว ลองมาทำงานนี้ดีไหม บางทีงานนี้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่ เขาก็อยากให้คุณมาเริ่ม หรืออยากให้คุณมาช่วยนะคะ คุณก็เลยเหมือนเกิดความลังเลใจนะคะ และคุณเป็นคนที่มีความคิดและก็วางแผนเรื่องการเงินค่อนข้างจะดี นะ เป็นคนที่คิดวางแผนเรื่องการเงินค่อนข้างจะดี และก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะ ในเรื่องของการเงิน หรือว่าที่ผ่านมาถ้าคุณทำการค้าขายอะ คุณเห็นผลเห็นกำไรอะ เนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเงินนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือ มีคนมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ ถึงตอนนี้คุณจะลำบากนะ แต่ก็มีคนมาหยิบยื่นให้ คุณไม่ขัดสนนะคะ ได้ไพ่8เหรียญ 8 เหรียญนี่คุณเป็นคนขยันนะ ขยันทำมาหาเงิน ขยันสร้างเนื้อสร้างตัว ขยันมากเลย เหมือนงานไหนเข้ามาคุณก็ไม่ถอยอะ คุณสู้ คุณสู้ แต่ปัญหาของคุณคือตอนนี้คือความลังเล คุณเกิดความลังเลใจ คุณคิดไม่ตกว่า จะไปทางไหนดี จะไปซ้ายหรือไปขวาดีนะคะ ก็ลองคิดพิจารณาดูว่าสิ่งที่คุณ ทำสมมติว่างานนี้มันทำแล้ว คุณอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ แต่มันสามารถสร้างเงินให้คุณได้ ทำให้คุณมีความสุขได้นะ เห็นไหมคะ Nine of Pentacles 8 เหรียญ 9 เหรียญ คุณเงินคุณโอเคนะ คุณมีคน support เรื่องเงินอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มีเงินมีความสุขไหม มีความสุขลันล้า The Fool ขึ้นมา คุณมีความสุขนะ หรือไม่คุณอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะ พอสุดท้ายเห็นไหม คุณอยากเปลี่ยนงานไหม เพราะว่างานเดิมงานคุณมันเยอะอยู่แล้ว บางทีคุณอาจจะเริ่มเบื่องานเดิมๆ งานเก่าๆเดิมๆ คุณอยากออกจากงานเนี้ย คุณออกได้ไหม ถ้าดูตามไพ่คุณออกได้นะ แล้วคุณเริ่มต้นงานใหม่ แล้วงานใหม่ก็สร้างเงินให้คุณได้ดีด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจนะ ถ้าคุณไม่ย่อท้อ คุณขยันอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะทำงานได้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้ เพิ่มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วเปิดไพ่เพิ่มในส่วนของเรื่องการงานนะ เพราะว่าไพ่คุณรู้สึกจะออกแต่เรื่องงานกับเรื่องเงินเลยนะ ในรอบเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ในเรื่องงานเนาะ ถ้า คุณคิดอยากจะทำงานใหม่ ทำได้นะคะ มีไพ่ The Hermit ขึ้นมา ไพ่ Nine of Pentacles ไพ่ใบเดิมขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณจะเริ่มงานใหม่ คุณจะทำงานใหม่ หรือคุณจะออกจากงาน ให้คุณคิดให้รอบคอบนะคะ คิดให้รอบคอบ ใช้สติคิดให้เยอะๆนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะออกได้ไหมออกได้ ได้ไพ่ The Chariot ด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วคุณก็จะมีความมั่นคง มีเงินมีทองด้วย โอเคนะคะ เรื่องงานนะ ใช้ได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกร ต่อไปมาดูเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินนะ ขอ3ใบเรื่องเงิน ว้าว เห็นไหมคะ ได้ไพ่ Eight of Wands ไพ่ใบเดิมขึ้นมา Seven of Pentacles เรื่องเงินคุณดีนะคะ คุณดี ดีในยังไง เรื่องเงินคุณสามารถบริหารจัดการมีคนช่วยเหลือ และคุณเป็นคนที่คิดดี ถ้าจะทำงาน จะเริ่มงานอะไรใหม่ๆ คุณคิดดี คิดได้ คิดรอบคอบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The High Priestess High Priestess ก็คือให้ระวังแค่เรื่องอารมณ์แค่นั้นเองนะคะ เพราะบางทีอารมณ์ของคุณกำลังเศร้ากำลังแซดกำลังเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยนะคะ ทำอะไรไม่มีสติยังคิดอะไรเงี้ยนะคะ ก็พยายามคิดให้เยอะๆ มีสตินะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของเรื่อง สุขภาพนะคะ สุขภาพ สุขภาพให้ระวัง เรื่องคุณกินดีอยู่ดีอ้วนเกินไป <laughs> นะคะ สุขภาพให้ระวังทำอะไรไม่ยั้งคิดอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ นะ ทำอะไรให้คิดให้มีสติอย่าใจลอยอะ ทำอะไรก็คิดก่อนนะคะ อย่าใจลอย อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้นะคะ เรื่องสุขภาพ ต่อไปมาดูเรื่องโชคลาภ คุณมีโชคมีลาภไหม โชคลาภ โชคลาภก็บอกว่า โชคลาภคุณมีนะคะ คุณได้โชคลาภจากเด็กๆ จากเด็ก นำโชคลาภมาให้นะคะ หรือ จากคนใกล้ชิดนั่นแหละคือโชคลาภของคุณเนาะ ถ้าคุณจะได้นะคะ คุณได้จากคนใกล้ชิดหรือ ลูกหลานบริวารนะ โชคลาภ ต่อไปมาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักในส่วนของคนโสด ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะ คุณเป็นคนรักอิสระนะ เห็นไหมคะ Nine of Pentacles กับ The Fool ในคนโสดนะคะ คุณเป็นคนรักอิสระ คุณเป็นคนที่อยู่แบบโสดๆสวยๆ ฉะนั้นก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีคู่นะ คนโสดนะ <laughs> เดี๋ยวจะดูให้ว่ามีคนเข้ามาไหม ในคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกร ถ้าโสดแล้วมีความสุขโสดแล้วมีเงินมีทองอ่ะ คุณอยู่แบบโสดดีกว่า ชาวราศีมังกร มีคนเข้ามาไหม คนโสดนะ ได้ Nine of Cups อีก Nine of Cups อีก ถ้ามีคนเข้ามาก็ เป็นคนที่สูงวัยแล้ว Two of Wands เป็นคนที่อายุเยอะนะคะ แล้วก็5ดาบ 5ดาบ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่แนะนำมา อาจจะ คนที่ ระวังคนเจ้าชู้อ่ะ ที่จะเข้ามาหาคุณอ่ะ เนาะ ไม่ค่อยโอเคหรอก อยู่แบบโสดๆนั่นแหละ ถูกแล้ว นะคะ เอามาดูคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมังกรเป็นไงบ้าง คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เขาบอกว่าอย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เห็นไหมคะ คนมีคู่ให้คิดถึงคู่นะคะ อย่าคิดแต่ถึงแต่ตัวเองเนาะ ตอนนี้เหมือนคุณแบบ อารมณ์ด้วยอารมณ์เห็นไหมคะ ได้ Page of Cups น่ะ อารมณ์คุณแบบ ไปไอ้นี่มากเลยสวิงนะคะ แล้วก็คิดถึงแต่ตัวเองนะคะ คุณไม่ค่อยคิดถึงคู่นะ แต่คู่ของคุณไปได้ไหม ไปได้ ไปต่อได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าคุณรักแล้วก็ช่วยเหลือกันดี ต่อไปมาดูในส่วนของ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร ไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร นะคะ เดี๋ยวขอใบหนึ่งนะ Two of Action นะคะ หมายถึงว่าให้คุณ เน้นเรื่องของการทำ เน้นเรื่องของการกระทำนะคะ ให้ใช้สายตา ให้ใช้ใจ ให้ใช้ความรู้สึกของคุณนะคะ เน้นการกระทำมากกว่า มันจะทำให้คุณสักเซสแล้วก็สำเร็จประสบผลสำเร็จนะคะ และคุณจะเจอในภาพใหญ่ๆ ในภาพกว้างนะคะ เน้นในเรื่องของการกระทำหรือการให้การดูแล ถ้าในคนมีคู่ก็หันหน้าคุยกันนะคะ แล้วคุณก็จะเจอความสุข โอเค จบค่ะชาวราศีมังกร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ